มือมันแต่เก่ามา วัฒนธรรมบ่เคยลางามสง่าสาวผู้ไทย พลังงานทดแทนไปอ่อนซ่อนหลายมุ่นมั่งเจ้า มีป่องล่างมาแต่เขาเว้าใหม่ให้ควรจำ วัฒนธรรมผู้ไทยดังทั่วไทยนี่ ร้อยแปดปีมีมาเว้าเอาความเก่ามาแถลง มาซอยกันเบิงแง่งแต่งบัวขาวให้เรื่องรุง วัฒนธรรมนำพุง
การจำรวมวันขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะครับน้ำพนองเต็มตลิ่งก็เป็นวัน ประเพณีสำคัญของ ไทยเราก็คือลอยโศก ลอยโรคลอยภัยไปนะครับ ตั้งแต่วันนี้ต่อไปก็ขอให้ทุกทุกท่าน นะครับ ทั้งที่มาร่วมกันในงานวันนี้นะครับแล้วก็ที่ไม่ได้มาร่วมในจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราประสบโชคดีนะครับสุขเลิศสันติท่าน ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านนายอำเภอ กุฉินารายณ์ ท่าน นายกเทศมนตรี เมืองกุฉินารายณ์นะครับท่าน หัวหน้าส่วน
ตัสสะ สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ต่อพระแม่คงคา ที่ปวงข้าทั้งหลายอสุกายะ นัมมะอายะ นัตถิยา อุริเน
ทอด
อิตา
คงคาด้วยกระทงกระทงพระแม่คงคาคือความเมตตา ต่อลูกของตนคือน้ำในกายสามส่วนมั่นคง กลายเป็นยืนยงและยั่งยืนนานพระแม่คงคากำเนิดจากฟ้าโปรยปลายลงมา เป็นกระแส